คุณภัทราพรนะครับ สวัสดีครับ คุณภัทราพรครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
อยู่อุดรธานีค่ะ
อ๋ออยู่อุดรนะครับ
อุดร คนอุดรว่าจังไหนเนาะคนอุดร
อืม
ค่ะ เคยสอบถามทางรายการให้ความช่วยเหลือครั้งหนึ่งค่ะ
อืม
พี่สาวซ้อนมอเตอร์ไซค์กับเพื่อนแล้วไปชนกับรถบรรทุก 18 ล้อ
ครับ
ทางรายการแนะนำให้ไปหาผู้การสุราษฎร์ ก็ลงไปหาผู้การสุราษฎร์ได้เจอท่านนะคะแล้วทีนี้เรื่องท่านผู้การก็เลยสั่งเรื่องให้ตำรวจทำเรื่องช่วยเหลือนะคะ ตอนนี้ตำรวจกำลังส่งสำนวนไปที่อัยการสุราษฎร์แล้วค่ะเวียงสะแล้วค่ะ ก็เลยว่าตอนนี้หนูควรจะทำยังไงต่อไปคะ
คือตอนนั้นเนี่ยคดีไม่คืบใช่ไหม
อืม
ค่ะคดีไม่คืบ
เงียบหายเลย
ก็ทำตามที่พี่ถนอมบอกว่าให้หนึ่ง ทวงถามคดีไปน่ะทำหนังสือทวงถามคดีไปหนูก็ทำตาม แล้วก็ลงไปหาผู้การเรียบร้อยแล้วค่ะ
ผู้การก็เร่งให้แล้วตำรวจก็ทำเรื่องส่งอัยการไปฟ้องศาลใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไปฟ้องศาลบอกเป็นประมาทร่วมแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะคำว่าประมาทร่วมเนี่ยผมก็ต้องเอาคำพูดของอาจารย์
ค่ะ
ณรงค์ อาจารย์ณรงค์ศรีระสันต์ นะฮะเดี๋ยวนี้พูดอะไรก็เดี๋ยวนี้ลืมมาคิดช้าป้าบุ๋มช่วยหน่อยนะ <laughs> บินนะช่วยคิดให้พี่หน่อยนะ
อาจารย์ณรงค์ครับว่า
ว่าคำว่าประมาทร่วมเนี่ยตามกฎหมายไม่มีครับ
ครับ
ค่ะ
ไม่มีอะ
ไม่มีคำว่าประมาทร่วม
อืมค่ะ
แต่เราได้ยินอยู่บ่อยนะ
มีแต่ประมาทมีแต่ประมาทกันทั้งคู่
อืมค่ะ
เออ
คำว่าประมาทร่วมหมายความว่าบินกับพี่สองคนตั้งใจกันมาประมาทด้วยกันใช่ไหมจริงป่ะ
อ่า
ในประมาทร่วมนะร่วมกันประมาทนะ
ครับ อืม
ร่วมกันฆ่าร่วมกันกระทำร่วมกันนะต้องร่วมกันนะตกลงกันมานะ
ร่วมกันประมาท อืม
ซึ่งในความเป็นจริงมันมีใครตกลงให้เธอมามันจะชนกันร่วมกันนี่ไม่มี
ใช่
แต่ว่าพอชนกันมาปั๊บเนี่ยมันทั้งคู่นะเข้าข่ายประมาท
ครับ
ทีนี้กฎหมายก็ต้องมาดูใครประมาทมากกว่า
อ๋อ
น้อยกว่าคนมากกว่าต้องรับผิดชอบมากกว่า คนน้อยกว่ารับผิดชอบน้อยกว่า
อืม
เพราะประมาทร่วมจะไม่มีใครรับผิดชอบเลยเป็นไปได้ไหม
ตามความประมาท อืมเป็นไปไม่ได้
มันเหตุมันเกิดแล้ว
ครับ
เพราะงั้นเมื่อ ตำรวจทำคดีแล้วส่งอัยการก็ต้องรออัยการแล้วคนเจ็บเยอะไหมนะ
เสียชีวิตทั้งคู่ค่ะ เพื่อนที่ขับรถเสียชีวิตพี่สาวก็เสียชีวิต ทั้งสองคนเลยค่ะ มอไซค์ก็สูญเสีย
ที่ตกคลองอะไรตอนนั้นสมมติหักหลบอะไรสักอย่างนึงใช่ไหม
ใช่ ก็18 ล้อเลี้ยวมาแล้วก็เจอกับรถเราพอดีอะค่ะ ก็เลยเสียชีวิตทั้งคู่เลยค่ะ
เสียชีวิตทั้งคู่
ตำรวจแจ้งมาตอนนี้ยื่นสำนวนไปให้ทางอัยการแล้วอะค่ะ ก็เลยอยากจะทราบว่าหนูจะทำยังไงต่อไป
ตอนนั้น รถเรามีพรบไหม
มีพรบค่ะ
รถของเราเอง
รถมอเตอร์ไซค์หนูเบิกพรบเรียบร้อยแล้วค่ะทางเรา
จบไปแล้วใช่ไหมซึ่งก็ต้องรอดูว่าศาลตัดสินว่าไงเพื่อจะได้รับจากฝ่ายโน้นหรือยังไงนี่ใช่ไหมเพิ่มเติมใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะประมาณก็คิดว่าอยากได้เพิ่มเติมจากประกันทางโน้นมาดูแลครอบครัวที่เสียชีวิตของลูกพี่สาวทั้งสองคนสามคนนะคะ ที่กำลังเรียน
จริงๆเนี่ย ผมอยากให้ ดูตามสำนวนที่อัยการนะครับ
อืม
คือถ้าว่าเล่นบัตรคือถ้าตำรวจทำเป็นประมาทร่วมเนี่ยเรามีพยานหลักฐานอะไรไหมที่จะพิสูจน์สู้คดีอ่ะ
ค่ะ
คือคำว่าประมาทร่วมนี่เป็นภาษาที่พูดกันนะ
ครับ
แต่ทำให้มันความรับผิดซึ่งไม่รู้อ่ะ ถ้าเราไม่ได้ มีทนายความเข้าไปสู้ด้วยก็คือว่าขอเป็นโจทก์ร่วมในคดีนี้ครับ
เราต้องให้ทนายเข้ายื่นเข้าไปอีกใช่ไหมคะ
คุณภัทราพร ใช่ครับก็ตอนที่อัยการจะฟ้องศาลเนี่ยคืออัยการเป็นโจทก์คดีนี้นะคืออัยการนะ เพราะงั้นเราก็ขอบอกขอเป็นโจทก์ร่วม
ค่ะ
นะครับก็คือว่า
ต้อง ไป
เรา ส่งทนายเข้าไป
ติดต่อทนายแล้วก็เข้าไปร่วมกับอัยการ
ใช่ ถูกต้องครับเพื่ออะไรฮะ
หนูจะต้องลงไปใต้อีก
เพื่อไม่ให้มวยล้มต้มคนดูอย่างเงี้ยเพื่อ
ถ้างั้น
อืม
ให้แน่ใจว่าเราจะได้รับความเป็นธรรมนะ
ค่ะ
แต่ว่าข้อเท็จจริงเราก็ไม่รู้ว่ามันยังไงอะนะแต่ว่าถ้าที่คุณถามว่าจะทำยังไงต่อถ้าปล่อยให้มันไปตำรวจส่งอัยการอัยการไปฟ้องศาลแล้วเราก็รอฟังผลอย่างเดียวเนี่ยมันก็
จะต้องไปติดต่อทนาย ขึ้นขาดขาดหายหายรบกวน พูดอีกครั้ง
นิ่งนอนใจเกินไปอ่ะ เราจะ
อืม
ท่านถนอมเสียงขาดนิดนึงค่ะท่าน
แต่งทนายเข้าไป
อืม
ได้ยินบ่
โอเคมาแล้วมาแล้วเสียงมาแล้ว
ผมว่าน่าจะแต่งทนายเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมในคดีนี้ด้วยครับ เราปรึกษาทนายพรรคพวกเราที่อุดรก่อนก็ได้ปรึกษาก่อนก็ได้
ค่ะ ค่ะเพราะว่าวันที่ 15ท่าน15ตำรวจท่านส่งมาบอกว่า
แล้วก็ถ้าตัด
ผู้ต้องหาได้ไปรับ เรื่องทางอัยการด้วยนะคะเขาเขียนแนะนำเขาเขียนคำพูดมาแบบนี้ว่าเป็นผู้ต้องหาที่ ไปยื่นเรื่องพร้อมอัยการอะไรนั่นนะคะ
อ๋อคือว่าถ้าตำรวจส่งสำนวนไปอัยการอัยการมีความเห็นสั่งฟ้องเขาก็ต้องเอาผู้ต้องหาไปยื่นฟ้องอะครับผู้ต้องหาก็ต้องไปกับอัยการ
ค่ะค่ะผู้ต้องหาไปด้วยเห็นเขียนข้อความ
แล้วถึงตอนนั้นพอเรื่องไปถึงศาลเราบอกว่าขอยื่นเข้าไปในศาลว่าขอเป็นโจทก์ร่วม
อืม
เราสามารถโทร ท่านตำรวจก็ให้เบอร์ทางอัยการมาให้หนูด้วยนะคะหนูก็โทรไปถามได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องหนูโทรไปหาคุยกับอัยการเลยว่าท่านจะส่งฟ้องเมื่อไหร่แล้วก็เราขอเป็นโจทก์ร่วมนะครับจะเข้า
อืมค่ะ ค่ะ
ในขั้นตอนก็คือขั้นตอนที่ไปฟ้องอะครับขอเป็นโจทก์ร่วมตรงนั้นเลย
ค่ะ
รีบดำเนินการเสีย
ก็ ค่ะค่ะก็ขอบพระคุณทางรายการมากๆเลยค่ะเพราะว่า ได้ ความชื่นใจมาอีก <laughs> เกือบร้อยแล้วค่ะ
ครับ ครับผมไปที่อาจารย์ณรงค์ศรีสันนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีคุณถนอมครับสวัสดีคุณบินครับผมพี่ถนอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาคุณที เมื่อกี้ ภัทราพรมาเข้ามาอีกทีเข้ามาอีกทีเมื่อกี้คิดไม่ทันเดี๋ยวนี้ความคิดช้าครับอาจารย์
คุณภัทรพร นอนน้อยนอนน้อยจัดรายการ
มี
คือมีอุบัติเหตุอยู่เมื่อผมนี่จำแม่นเลยลูกศิษย์อาจารย์ว่าอาจารย์บอกว่าประมาทร่วมไม่มีใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ทุกวัน
ใช่ครับจะมีเฉพาะต่างฝ่ายต่างประมาทครับ
ครับอาจารย์อธิบายคำนี้อีกทีหนึ่งครับว่าคำว่าประมาทร่วมไม่มีกับต่างฝ่ายต่างประมาทแล้วความรับผิดมันจะอย่างไรใครจะรับผิดกันมากน้อยขนาดไหนเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับก็คือกรณีที่ประมาทนะครับเอาง่ายๆที่เราเห็นที่สุดก็คือการขับรถนะครับพี่ถนอม
ครับ
เวลาเรามีการจะกลับรถหรือเลี้ยวรถนะครับ เมื่อขับรถถึงทางร่วมทางแยกนะครับหากจะกลับรถนะครับก็ให้ขับรถไปชิดขวานะครับถ้ามีเกาะกึ่งกลางบางกลางถนนเนี่ยเราก็ต้องชิดขวาให้สัญญาณตั้งแต่อยู่กลางไปถึงประมาณ30เมตรแล้วก็เข้าช่องทางขวาสุดแล้วก็ รอที่จะกลับรถเพื่อให้เห็นว่ารถทางช่องทางที่สวนมานั้นปลอดภัยหรือไม่มีระยะห่างพอสมควรหรือไม่ส่วนคนที่ขับรถตรงมาในช่องทางที่สวนมาเมื่อถึงทางร่วมทางแยกก็ต้องชะลอความเร็วถูกไหมครับเพราะเป็นทางร่วมทางแยกก็ต้องชะลอความเร็วปรากฏว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยครับคนที่ขับรถมาแล้วจะกลับรถเนี่ย
ครับ ครับ
มาถึงก็ไม่ได้มองซ้ายมองขวาละเอียดเลยขับรถชิดขวาเสร็จเรียบร้อยนะครับเห็นรถเข้ามาเร็วๆแล้วก็เลี้ยวขวาเลยนะครับกลับรถเลยนะครับ
ครับ
รถที่มากับรถที่ผ่านมาจากทางร่วมทางแยกนะครับเขาเขียนอยู่ว่าข้างหน้ามีทางร่วมทางแยกอาจจะมีที่กลับรถหรือสามแยกสี่แยกอะไรก็แล้วแต่มันจะมีป้ายเตือน
ครับ
ป้ายเหลืองๆที่ผมบอกข้างทางเป็นป้ายเตือนหรือจำกัดความเร็ว50กิโลเมตรโอทีครับขับมาเป็น80 100กิโลเมตรเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ชะลอความเร็วพี่ถนอม
ครับ
ก็ทำให้รถสองคันนี้ชนกัน
อืม
ก็ประเด็นนี้ก็จะเห็นได้ว่าคนขับรถก็ประมาทคนขับรถมาตรงก็ประมาทเขาเรียกว่าต่างฝ่ายต่างประมาทจึงก่อให้เกิดความเสียหายกันขึ้นไปชนเอารถมอเตอร์ไซค์ที่กลับรถอาจจะกลับรถแล้วตั้งลำไปได้สัก10เมตร15เมตรเสยหลังเลยบางทีมอเตอร์ไซค์ก็บอกเอ้ยผมขับรถได้แล้วบอกก็คุณขับรถได้ก็จริงแต่คุณกลับกะทันหันไงผมก็มาเร็วทางโน้นก็ไม่ชะลอก็เป็นเหตุว่าเมื่อต่างฝ่ายต่างประมาทนะครับความเสียหายที่จะชดใช้แก่กันนั้นมากน้อยเพียงใดนะครับศาลบอกว่าให้คำนึงถึงว่าผู้ใดเป็นผู้ก่อให้เกิดความเสียหายมากน้อยกว่ากันและต้องถัวเฉลี่ยกัน
ครับ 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 ครับ
เคสนี้ก็หมายความว่าคนขับรถก็มีส่วนประมาทคนขับรถบรรทุก10ล้อก็ขับรถเร็วถ้าความเสียหายที่ก่อให้เกิดต่างฝ่ายต่างก่อให้เกิดเท่าๆกันนะไม่มีใครก่อให้เกิดมากน้อยกว่ากันความเสียหายก็ถัวเฉลี่ยก็คือของคุณก็ครึ่งของผมก็ครึ่งหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่ถามว่าใครเป็นคนก่อให้เกิดความเสียหายมากกว่าอย่างเช่นกรณีของคนขับรถมอเตอร์ไซค์นั้นบาดเจ็บมากกว่าขาหักหัวแตก
สมมติมอเตอร์ไซค์เสียชีวิตเลยสิบล้อไม่เป็นอะไร
ตายเลยใช่ครับมอเตอร์ไซค์ตายเลยก็แสดงว่าในกรณีของการขับรถครั้งนี้คนที่เสียหายมากกว่าก็คือตัวรถมอเตอร์ไซค์นะครับแต่การกระทำความผิดนั้นเท่าๆกันก็คือขอให้เกิดความเสียหายเท่าๆกันทางนั้นก็ต้องถัวเฉลี่ยกันไปว่าโอเค10ล้ออาจจะต้องใช้เงินให้กับมอเตอร์ไซค์บ้างเพราะเขารับโทษรับภัยหนักกว่านึกออกไหมครับมาตรา 223ประมวลกฎหมายแพ่งความเสียหายที่ต้องชดใช้กันถ้าผู้เสียหายนั้นมีส่วนที่จะกระทำความผิดให้ก่อให้เกิดความเสียหายนั้นด้วยให้ถัวเฉลี่ยกันกฎหมายเขียนอย่างนั้นครับผม
อืม ครับ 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 อืม
ครับ
สมมติว่า ต่างฝ่ายต่างประมาทและมอเตอร์ไซค์ตายเนี่ยทีนี้
ครับ
สิบล้อจะต้องจ่ายให้มอเตอร์ไซค์สมมติอาจารย์เนี่ยนี่ไอ้เห็นภาพจริงว่า
ครับ
ถ้าสิบล้อเป็นฝ่ายผิดอาจจะต้องชดใช้ตามประกัน1
ครับ
ล้านบาท
ใช่ครับสมมติอย่างนี้
แต่ถ้ากรณีประมาทแบบนี้ต่างฝ่ายต่างประมาทและมอเตอร์ไซค์ตายเนี่ยมัน
ครับ
จะได้สักเท่าไหร่นี่ถ้าพอมองแล้วว่าจะต้อง
สมมตินะครับสมมติเป็นตัวเลขศาลก็พิเคราะห์แล้วเห็นว่าในกรณีดังกล่าวนี้เห็นว่าผู้ตายนะครับเป็นผู้เสียหายมีส่วนในการกระทำประมาทด้วยดังนั้นนะครับกรณีที่เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนมา1
ครับ
ล้านบาทตามที่บริษัทประกันภัยไม่ยอมจ่ายนั้นนะครับศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าให้ถัวเฉลี่ยกันไปนะครับตามความร้ายแรงและพฤติการแห่งการกระทำจึงให้ค่าสินไหมทดแทนกำหนดให้กับผู้ตายเพียง
ครับ
500,000 บาทหรือ 600,000 บาทประมาณนี้นั่นคือคำพิพากษาจะออกมาแต่ตัวเลขยังเป็นตัวเลขสมมตินะครับพี่ถนอม
ครับ
นะครับศาลก็จะให้ประมาณนี้ว่าเอาไม่เต็มแน่นอนเพราะคุณก็มีส่วนประมาทด้วยนะครับ
อื ม อื
ประมาณนี้
ม
ครับเวลาเจรจาเราก็ใช้หลักนี้ครับ
ศาล
หลักว่ามันอาจจะไม่ได้เต็ม
คือ
นะครับ
อืม คือเราก็ต้องคุณภัทราพรฟังอยู่ใช่ไหมครับ
ฟังอยู่ค่ะ
โอเคดีมาก
พี่สาวเป็นคน
ครับผม
ฟัง
ซ้อนค่ะเสียชีวิต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเธอฟังต่อเธอ
ค่ะ
อืม
ฟังต่อเธอฟังต่อ
ครับ
ค่ะค่ะ
ฟังให้ได้ความรู้จากเนี้ยอาจารย์ตอบทุกคนทั้งประเทศตอนเนี้ยนะครับ
ครับ ครับผม
ค่ะค่ะ
ครับ
เพราะงั้นเวลาเราฟ้องเรียกค่าเสียหายไปเนี่ยเราก็เรียกไปเลยว่าเท่าไหร่แต่ว่าคนที่จะบอกว่าให้ได้เท่าไหร่คือศาลถูกไหมครับอาจารย์
ครับความเสียหายให้ผู้ฟ้องเป็นผู้นำสืบให้ศาลเห็นให้ได้ว่าคุณเสียหายเท่านี้จริงไหม นะครับส่วนการจะกำหนดค่าสินไหมทดแทนค่าเสียหายใช้กันเพียงใดหรือไม่นั้นเป็นดุลพินิจของศาลครับ
อืม เป็นดุลพินิจของศาล
บางทีเราสืบให้เต็มนั่นแหละนะครับเรามีหน้าที่สืบเต็มตามฟ้องอยู่แล้วแต่ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่ากรณีดังกล่าวนี้มีส่วนเสียหายด้วยจึงให้เหลือศาลจึงกำหนดค่าเสียหายให้เพียงเท่านี้เพราะการกำหนดเนี่ยเป็นดุลพินิจของศาลในการชั่งน้ำหนักจากพยานหลักฐานทั้งปวงแล้วนะครับ
ครับ เราต้องเป็นคนพิสูจน์ถึงความร้ายแรงที่ได้รับในศาลเห็นว่าเราควรจะได้รับการชดใช้เท่าไหร่แต่ว่ามันไม่เต็มร้อยเพราะว่ามันต่างก็
ต้องครับ ถูกต้องครับ ใช่ ครับ
ประมาทเพราะ
ครับ
ทีนี้ถ้าจะใช้คำว่าประมาทร่วมในความรู้สึกบางทีตำรวจก็เป็นคนพูดเรื่องนี้นะอาจารย์นะตำรวจพูดนะคำว่าประมาทร่วมชาวบ้านเขาก็ไม่รู้
ครับ
ใช่
หรอกเพราะเขาไอ้คนเสียหายก็บอกว่าเขาไม่ผิดอ่ะ
ครับ
แล้วถามว่าใครบอกอ่ะก็ตำรวจบอกประมาทร่วม
ครับ ครับ
ไอ้คำอะไรที่มันจะเข้ามาประมาทร่วมกันได้ผมกับบินตกลงกันว่าให้เราไปประชนกันตรงสี่แยกนี้ไหมบินนะ <laughs> อย่างนี้หรือเปล่าครับอาจารย์ประมาทร่วม
ไม่ครับ ต้องเข้าใจคำว่าเจตนานะครับการกระทำความผิดโดยเจตนาคือรู้สำนึกนะครับประสงค์ต่อผลและเล็งเห็นผลการกระทำไอ้อย่างพี่ถนอมนัดกันเนี่ยบอกเดี๋ยวเราขับรถมาคุณขับมาเลนเดียวกันแล้วชนกันเลยอันนี้เรียกเจตนานะครับแต่เนี่ยประมาทหมายความว่ากระทำโดยไม่เจตนา
ครับ ครับ อ
แต่กระทำไปโดยปราศจากความระมัดระวังนะครับแล้วก็บุคคลในภาวะเช่นนั้นจะต้องมีตามวิสัยและพฤติการแต่หาได้ใช้ให้เพียงพอไม่ก็เหมือนที่ผมบอกอะจำเลยขับรถมาจนถึงขับรถจำเลยต้องทำอย่างไรเหมือนที่ผมเล่าเมื่อกี้แต่จำเลยสามารถทำได้ไหมสามารถทำได้แต่จำเลยหาได้กระทำตามที่ผมบอกเมื่อกี้ไม่ประมาทเลิกเลี้ยวรถกลับไปในขณะที่มีรถสวนมา
ื ม อืม ครับ ครับ ครับ
อีกคันหนึ่ง10 ล้อก็เหมือนกันจำเลยมีหน้าที่ขับรถแล้วขับรถบรรทุก10 ล้อต้องอยู่เลนซ้ายเพราะเป็นรถบรรทุกหนักแต่จำเลยขับรถมาถึงเลนขวาชิดเกาะกลางก็ประมาทแล้ว
ครับ
ขับรถมาในเขตห้ามที่มีจำกัดความเร็วจำเลยก็ฝ่าฝืนความเร็วอีกก็50 40ขุนก็ทางร่วมทางแยกไม่ชะลอความเร็วจำเลยสามารถชะลอความเร็วได้นะครับแล้วก็แต่จำเลยหาได้กระทำไม่จำเลยก็ประมาททั้งฝ่ายทั้งคู่ต่างประมาทเหมือนกันแต่ผู้ตายถึงแก่ความตายไปก่อนคดีของผู้ตายจึงยุติก็เหลือคนถูกฟ้องคนเดียวคือรถ10
อืม
ล้อที่จะชนที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ถูกไหมครับอันนี้คือกรณีคนขับกับคนขับนะแต่เมื่อกี้พี่ก็พูดลักษณะนิดๆเหมือนคนซ้อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเรื่องคนซ้อนนะครับ
ครับ ครับ ประมาทร่วมเพราะงั้น
ครับผม
ถ้าความผิดประมาทต้องไม่ใช่เจตนา
ถูกต้องครับ
นี่หัวใจสำคัญ
แต่ปราศจากความ
อืม
เลยนะ
ระมัดระวังครับผม
ประมาทถ้าเจตนาก็ไม่เข้าประมาทก็เจตนาก็ทำความผิดเลย
ก็เจตนาไปเลย
ตั้งใจเลยประสงค์ต่อผลเล็งเห็นผลนะครับคิดแต่เตรียมลงมือนะครับวางแผนคิดแต่เตรียมลงมือนะครับนั่นคือเจตนาเลยครับ
ตั้งใจนะ ครับ อืม ครับ
นะครับแต่ประมาทนี้ไม่ได้ทำอย่างนั้นครับผม
ทีนี้ กรณีของคุณภัทราพรนี่ก็คือว่าญาติเขาเนี่ยเขาขับรถมอเตอร์ไซค์มาใช่ไหม
ครับ
เพื่อนเพื่อนขับรถแล้วพี่สาวเป็นคนซ้อนค่ะ
เป็นครับ
ขับรถมาแล้วก็ปรากฏออกมาจากไหนนะจากซอยแล้วมาเจอสิบล้อมาพอดี
ครับผม
คือถนนทางตรงถนนทางตรงนะคะแล้วก็จะมันมีทางแยกไปขวา
ก็ อืม
โอเคครับ
พี่ก็ตามหลังบรรทุก10
จะเลี้ยว
ล้อทีนี้รถ10 ล้อบรรทุกก็เลี้ยวขวาก็ชนพอดีค่ะ
ครับ
ตกลงชนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่สาวเสียชีวิตคาที่ค่ะ
สิบล้อกับมอเตอร์ไซค์นี่
มอไซค์ก็ไปเสียชีวิตโรงพยาบาล
สิบล้อกับมอเตอร์ไซค์สรุปว่า
10ล้อไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เข้าใจ
ครับ
สิบล้อกับมอเตอร์ไซค์ชนกันนะที่สุดถูกไหม
ค่ะ
โอเคทีนี้เบื้องต้น ตำรวจก็ทำคดี ฟังพูดให้คุณภัทรพรฟังว่าเหมือนกับประมาทร่วมทีนี้ประมาท
ครับ
ค่ะ
ร่วมเรื่องไปอยู่ที่อัยการ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้อัยการก็จะเอาตัวผู้ต้องหาเพราะประมาทร่วมก็ต้องส่งฟ้องทั้งคู่ใช่ไหมครับอาจารย์แต่อีกฝ่ายหนึ่งตายไปก็ไม่ต้องตัวไปใช่ไหมอาจารย์นะ
ใช่ครับอีกฝ่ายหนึ่งพนักงานสอบสวนก็จะตั้งข้อหาเป็นประมาทเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายรถอีกคัน10 ล้อก็ประมาทเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับแต่อีกคนหนึ่งตายไปแล้วก็ให้ยุติการดำเนินคดีเพราะจำเลยถึงแก่ความตายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา39ครับถ้าจำเลยตายคดีอาญาก็ยุติพี่ถนอม
อืม
นะครับ
ครับ
แต่ของพี่ภัทราพรเนี่ยโทษทีครับเป็นคนซ้อนท้ายใช่ไหมครับพี่ถนอม
ใช่ค่ะเป็นคนซ้อน
คนซ้อนท้ายนี่เราไม่เกี่ยวกับเรื่องประมาทร่วมพี่ถนอมเพราะฉะนั้นพี่ภัทราพรเนี่ยจะเรียกร้องจากค่าสินไหมทดแทนนะถ้าพูดถึงค่าสินไหมทดแทนเนี่ยพี่ภัทราพรเป็นผู้เสียหายนะครับคนที่ขับรถนะครับให้ญาติพี่ภัทราพรเสียชีวิตก็ต้องรับผิดกับพี่ภัทราพรก็คือผู้ต้องหาได้ตายไปแล้วคราวนี้
พี่สาว ค่ะ
ครับ
นะครับถ้าจะฟ้องก็ต้องฟ้องทายาทเขาให้รับให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนหากเขาได้รับทรัพย์นะครับจากผู้ตายไป
ค่ะ
อ
นะครับไม่เกินหนี้ที่เขาตายรถ10
ืม
ล้อก็ต้องชดใช้เพราะรถ10
อืม
ล้อก็เป็นส่วนกระทำด้วยซึ่งคนซ้อนท้ายไม่ได้เกี่ยวทั้งคู่ ญาติพี่ภัทร
ค่ะ
อืม
พรนี่มีสิทธิ์เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากคนขับมอเตอร์ไซค์และคนขับ10 ล้อทั้งคู่ครับพี่ถนอมครับ
อื
ครับ
ตอนนี้
ดังนั้นคิดครับ
โอเค
หนูต้องทำอย่างไรบ้างคะ
เดี๋ยวถามก่อนคุณภัทราพรแล้วพรบจ่ายเต็มแล้วยัง800,000 ไอ้
ได้ครับ ครับ
ของมอเตอร์ไซค์จ่าย500,000ฝั่งเราค่ะพรบรถมอเตอร์ไซค์ของฝั่งที่พี่สาวขี่
500,000 ใช้จ่ายไปแล้วถูกไหม
ครับ
นะคะ
จ่ายครบไปเรียบร้อยโอเคโอเคอันนี้จะได้
ค่ะ
ครับ
อุ่นใจว่าโอเคตามขั้นตอนนั้นถูกต้อง ทีนี้เมื่อเราเป็นคนซ้อนแน่นอนเราก็ต้องเรียกออกจากคนขับที่เรานั่งกับรถที่ชนถูกไหมครับอาจารย์ครับซึ่งเขาก็จะทำสำนวนฟ้องศาล
ได้ครับ ครับ ครับ ครับผม เฉพาะคนขับรถ 10 ล้อนะครับ
อัยการไปฟ้อง เราจะอยู่เฉยๆให้อัยการเขาฟ้องไปหรือว่าจะไปเป็นโจทก์ร่วมไหมยังไงครับอาจารย์
อย่างนี้ครับในคดีขับรถประมาทเราเป็นโจทก์ร่วมไม่ได้เพราะเป็นคดีความผิดต่ออาญาแผ่นดินนะครับชาวบ้านทั่วไปก็จะไม่ใช่ผู้เสียหายนะครับแต่เมื่อพนักงานอัยการยื่นฟ้องจำเลยที่เป็นคนขับรถ10 ล้อต่อศาลแล้วได้เลขคดีดำมาเรียบร้อยพนักงานอัยการก็จะมีหนังสือแจ้งไปยังญาติของคนตายซึ่งเป็นผู้เสียหายในคดีว่านะครับท่านมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 41/1 ยื่นเข้าไปในคดีที่อัยการเป็นโจทก์นี้ได้เลยหากท่านประสงค์และยังไม่ได้รับค่าสินไหมทดแทนให้มาพบพนักงานอัยการได้เลยก็จะมีหนังสือไปแจ้งผู้เสียหายนะเป็นหนังสือเวียนครับพี่ถนอมเป็นหนังสือเวียนสำนักงานอัยการสูงสุดในคดีที่ผู้เสียหายมีสิทธิ์ได้รับค่าสินไหมทดแทนตามมาตรา
ครับ
44/1 ให้อัยการสั่งในความเห็นเลยว่า ให้แจ้งสิทธิ์ผู้เสียหายด้วยและเมื่อสั่งฟ้องและส่งฟ้องแล้วก็ให้ทำหนังสือแจ้งสิทธิ์ไปยังญาติของพี่ภัทราพรเนี่ยครับผมในความคิดภัทราพรต้องดูนะครับว่าใครเป็นคนไปเป็นผู้กล่าวหาแทนผู้ตายครับคุณแม่ผู้ตายหรือพี่ภัทราพรครับหรือ
ครับ
ลูกผู้เสียชีวิตค่ะลูกพี่สาว
สามีเขาครับ นี่แหละครับพี่ถนอมครับเดี๋ยวจะมีหนังสือไปยังผู้เสียหายคือผู้กล่าวหานี่แหละลูกพี่สาวเนี่ยครับจะเป็นคนได้รับหนังสือจากอัยการว่าให้ท่านไปพบพนักงานอัยการหากท่านประสงค์จะให้อัยการช่วยเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน เมื่อหนังสือไปถึงน้องก็ต้องพาหนังสือไปพบอัยการจังหวัดที่เป็นคนเชิญมาว่าให้ไปพบอัยการชื่ออะไรในท้ายหนังสือพอไปถึงสำนักงานอัยการจังหวัดนั้นเขาก็จะส่งให้อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ผมนี่แหละพี่ถนอม
ค่ะ
ยื่นคำร้องต่อศาลให้สองแบบแบบที่หนึ่งเขียนคำร้องใส่ตัวเลขที่จะเรียกแล้วให้น้องที่เป็นลูกเนี่ยเซ็นเองแล้วก็ไปยื่นเองได้เลยเพราะมันไม่มีขั้นตอนอะไรนะครับข้าพเจ้าเป็นผู้เสียหายในคดีดำที่เท่านี้ของอัยการเป็นโจทก์จำเลยคนนี้เป็นจำเลยข้อหาขับรถประมาทข้าพเจ้าได้รับความเสียหายจากการที่พี่แม่ข้าพเจ้าตายเนื่องจากได้รับค่าเสียหายจากค่าเลี้ยงดูเท่าไหร่ถึงกี่ปีนะครับคิดเป็นกี่แสนใส่เข้าไปในจำนวนที่เรานะครับที่เราจะเรียกร้อง
อืม
แล้วอัยการก็จะทำให้เสร็จเรียบร้อยก็จะให้น้องก็เซ็นชื่อและไปยื่นเองในวันสืบพยานอัยการที่เป็นโจทก์ในคดีอาญาก็จะสืบเรื่องค่าเสียหายทดแทนตรงนี้ให้ด้วยเป็นการช่วยเหลือชาวบ้าน
อืม
อีกประเด็นหนึ่งถ้าลูกของพี่ภัทรพรหรือลูกของปุ้ยที่เป็นญาติยากจนต้องการทนายอาสาไปบอกอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ได้เลยว่าเรื่องนี้ผมสืบเองไม่เป็นหรอกครับผมอยากจะให้ทนายอาสาของอัยการเนี่ยช่วยเป็นทนายให้ผมหน่อยนะครับเขาก็จะจัดทนายอาสาไปนั่งคู่กับอัยการโจทก์นะครับอัยการโจทก์ก็สืบเรื่องการประมาททนายอาสาก็สืบเรื่องค่าสินไหมทดแทนครับนี่คือบทบาทของอัยการในการช่วยเหลือประชาชนครับ
ครับ ครับ คือร้องขอให้อัยการจัดการให้ถูกไหมครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องครับ ใช่ครับถูกครับ นะรอหนังสือได้เลยพี่ตอนนี้นะครับ
ครับ
รอหนังสือได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าเหมือนพี่ถนอมบอกไม่สบายใจให้ลูกชายไปพบอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ในจังหวัดเลยนะครับไปถามเลยว่าเรื่องนี้มาถึงอัยการแล้วจะฟ้องเมื่อไหร่อย่างไรเราอยากได้ค่าสินไหมทดแทนทำตั้งไว้ก่อนก็ได้ครับแล้วก็ค่อยใส่เลขดำแดงในวันที่อัยการยื่นฟ้องจริงๆก็ได้ครับ
ครับ ครับ อื
ครับผม
ม ขอบคุณอาจารย์มากหูตาสว่างไสวเลยนะคุณภัทรพรเนาะ
ครับ <laughs>
ใช่ค่ะ
ก็ผมสรุปนะสรุปก็คือว่าถ้าเป็นคดีประมาทเนี่ย
ครับ
ต้องห้ามที่จะให้ผู้เสียหายเป็นโจทก์ร่วมในคดีอาญาถูกไหมครับอาจารย์นะ
ครับถูกต้องครับ
ยกเว้นทางแพ่งก็สามารถที่จะเป็น โจทก์เรียกค่าเสียหายผู้เสียหายผู้เสียหายได้เพราะงั้น
ผู้เสียหาย ต้องครับ
ตอน
ก็น้องก็ติดต่อกับลูกของผู้ตายนะว่าอัยการจะส่งหนูก็โทรไปหาอัยการได้เนี่ยที่หนูมีเบอร์อยู่แล้วว่าเขาจะส่งหนังสือมาอย่างที่อาจารย์ณรงค์แนะนำแล้วก็รอเขาส่งมาปั๊บก็ไปพบ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ไปพบได้เลย
อัยการ นะครับแล้วไปพบอัยการแล้วแจ้งความแจ้งว่าเราจะเรียกสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ
ถูกต้องครับ
เสร็จแล้วมันก็ต้อง
ค่ะ
ไปเลยก็ได้ครับพี่ถนอมถ้ารู้ตัวอัยการอย่างนี้แล้วไปเลยก็ได้ครับไปวันธรรมดา
นำสืบในศาล ครับ
อืม
วันจันทร์วันอังคารนี้ไปพบก่อนก็ได้ครับไปเขียนคำร้องใส่ตัวเลขให้เรียบร้อยนะครับอย่างนั้นก็ได้ครับครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วพอเข้าสู่ว่าจะได้เท่าไหร่เนี่ยก็ต้องขอให้อัยการแต่งทนายอาสาให้หน่อยจะได้นำสืบว่าเราควรจะได้เท่าไหร่ก็จะต้องเรียกค่าเลี้ยงดูอะไรเงี้ยนะลูกเขากี่คนอะไรเงี้ยนะ
ต้องครับ ต้องครับ
เพื่อจะได้เข้าใจในกระบวนการข้อกฎหมาย
ครับสอบถามนิดนึงครับพี่พัฒนาพรครับพี่ถนอมผม
ชัดเจนคุณ
ค่ะ
สอบถามนิดนึงถึงแก่ความตายทันทีไหมครับหรือยังไปเสียชีวิตที่โรง
ครับ
พี่สาวเสียชีวิตทันทีค่ะ
พยาบาลครับ ครับก็มีค่า
ทันคาที่เลยค่ะ
ปลงศพครับพี่พัฒนาพรเมื่อผู้ตายถึงแก่ความตายทันทีก็มีค่าทำศพพี่จัดงานศพกี่วันนะครับมีแขกมาเยอะไหมพี่ก็คิดค่าเสียหายทดแทนไปจากการปลงศพนั้นนะครับจัดงานศพเสียตังค์ไปเท่าไหร่มีแขกเหลือมาเท่าไหร่ก็ไปบอกอัยการค่าอุปการะเลี้ยงดูปกติเขาเลี้ยงดูครอบครัวเดือนละเท่าไหร่อย่างไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่า รถบรรทุกไม่ได้ช่วยสักบาทนะคะ
ฟังอาจารย์อย่างเดียวไม่ต้องพูด
นะครับแล้วก็ที่เหลือก็คือค่าที่ทำมากับอุปการะเลี้ยงดูบุตรนะครับตัวเขาเองนะครับได้รับเงินค่าจ้างทำงานเดือนเท่าไหร่เขาจะส่งเสียครอบครัวอย่างไรนะครับถ้ามีอุปการะเลี้ยงบุตรเขาก็ควรได้เดือนนี้ไปจนถึง60
ค่ะค่ะ
ปีทำงานเกษียณนั้นคิดเท่าไหร่บางทีอาจจะคิดไป
ค่ะ
2-3 ล้านนะพี่ถนอมแต่เรามองว่าไอ้ตรงเนี้ยเราคงไม่คิดเป็น
ครับ
2-3 ล้านหรอกจริงแต่เราขอคิดสัก 800,000 600,000 อะไรเงี้ยนะครับอยู่ที่เราคำนวณนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของการที่
ครับ
ค่าที่อย่างสามีเนี่ยอย่างสามีเขาถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็อุปการะเลี้ยงดูครอบครัวนะครับเขาก็อาจจะเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูบุตรแยกกันไปค่าเสียหายทางจิตใจนะครับศาลอาจจะไม่รับรองคุ้มครองให้แต่เราก็อาจจะเขียนเข้าไปเพราะเป็นเรื่องของการที่เกิดความกระทบต่อจิตใจนะครับว่าเรากระทบต่อจิตใจอนามัยนะครับโศกเศร้าก็ว่ากันไปซึ่งตรงนี้ก็เป็นตัวเลขที่ศาลจะเป็นคนใช้ดุลพินิจว่าจะให้มากหรือไม่ให้เลยอย่างไรในดุลพินิจของค่าเสียหายจิตใจนะครับแต่เราก็
ครับ ครับ
อยากจะเรียกร้องเราก็ต้องเขียนเข้าไปนะครับ
ครับโอเคชัดเจนคุณภัทรพรนะติดต่ออัยการแล้วก็ให้น้องผู้เสียหายก็ไปพบแล้วก็ทำอย่างที่อาจารย์แนะนำนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ